สวัสดีครับผมครูชาครับผมใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเวลาที่โนต้ตสูงขึ้นขึ้นไม่ถึงหรือว่าร้องไปนานๆแล้วเกิดการเจ็บคอรวมทั้งเวลาร้องไปแล้วโนต้ตสูงขึ้นเกิดการแตกร้าของเสียงนะครับรวมทั้งใครที่ฝึกไปแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งเสียงข้างหน้าเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้ผมมีเทคนิคมาให้ทุกท่านได้ฝึกเพื่อที่จะ ปรับเสียงของผู้ร้องนะครับให้สามารถขึ้นสูงได้ง่ายขึ้นให้สามารถที่จะวางตำแหน่งเสียงให้อยู่ข้างหน้าได้อย่างอัตโนมัติรวมทั้งเวลาร้องไปนานๆแล้วจะทำให้ไม่เจ็บคอเทคนิคจะเป็นอะไรอยากรู้ติดตามได้ในคลิปนี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปให,ใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่ง สนใจเรียนร้องเพลงกับครูชาสอบถามรายละเอียดการเรียนได้ที่ไลน์ id ครูชา Singing. s i n g i n g สาเหตุของการร้องแล้วขึ้นสูงได้ยากขึ้นเสียงสูงไปแล้วเกิดการแตกพร่าของเสียงนะครับรวมทั้งร้องเป็นานานก็เกิดการเจ็บคอสาเหตุเกิดจากตำแหน่งเสียงมันอยู่ลึกเกินไปนะครับพอมันอยู่ลึกเวลาที่เราร้อง เราก็เค้นเค้นมันออกมาหรือว่าตับเบงมันออกมาพอเค้นพอตบเบงสิ่งที่ตามมาเวลาที่โน้ตสูงขึ้นมันจะทําให้เสียงเกิดการแตกพร้ารวมทั้งทาให้ขึ้นสูงได้ยากขึ้นร้องไปนานๆก็จะเกิดการเจ็บคอเพราะตําแหน่งเสียงมันลึกเกินไปรวมทั้งสำเนียงหรือว่าเสียงที่เราเปล่งออกมามันฟังดูห้วนเกินไป ห้วนคืออะไรคือฟังดูแข็งแงกระด้างเหมือนคนโมโหเหมือนคนโกรธเหมือนคนตะโกนร้องเลยทําให้ตำแหน่งเสียงมันลึกเข้าไปอยู่ในคออัตโนมัติวิธีการแก้ไขจริงๆแล้วแก้ได้ไม่ยากนะครับไม่ต้องนึกถึงว่าจะต้องวางตำแหน่งเสียงให้มันอยู่ข้างหน้ายังไงเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราวางตำแหน่งมันยุดมันอยู่ในคออัตโนมัติแล้วเราพยายามตะเบ่งออกมายังไงก็หาตำแหน่งเสียงไม่เจอแน่นอนนะครับ วิธีการแก้ก็ไม่ยากง่ายๆเลยเรารู้อยู่แล้วว่าสาเหตุที่ตำแหน่งมันลึกมันเกิดจากการที่เราเค้นเกิดการตะเบงเค้นออกมาจากข้างในตะเบงออกมาจากข้างในเวลาที่น้อยสูงขึ้นเราก็ใช้การตะเบงใช้การเค้นออกมาสิ่งที่ตามมามันก็เลยทำให้เราขึ้นสูงได้ยากขึ้นไปแล้วเสียงแตกแล้วก็ เวลาที่ร้องมาเกิดการเจ็บคอมันเกิดจากสำเนียงที่มันห้วนเพราะฉะนั้นวิธีการแก้เราก็ต้องมาแก้ที่สำเนียงนะครับสำเนียงคือเสียงที่แสดงถึงตัวตนอารมณ์ของบุคคลนั้นสำเนียงจะเป็นอย่างไรค่อยติดตามในคลิปถัดไปนะครับแต่วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการทำสำเนียงเพื่อให้ตำแหน่งเสียง มันมาข้างหน้าอัตโนมัติเพื่อให้เราสามารถที่จะขึ้นสูงลงต่ำได้ง่ายยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้เวลาที่ร้องแล้วพอโน้ตสูงขึ้นเสียงเกิดการแตกเกิดการปิ้นของเสียงนะครับง่ายๆทำสำเนียงตามผมเลยนะครับใครที่พูดสำเนียงเป็นยังไงจะเป็นสำเนียงสวัสดีครับเป็นง่าไงจะหุ่นห้วนแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ ถ้าอยากจะฝึกถ้าอยากจะเรียนรู้ว่าตำแหน่งเสียงที่มันมาข้างหน้าเป็นอย่างไรทำง่ายๆครับหนึ่งทำเสียงให้เบาๆเวลาที่เราทำเสียงเบาๆให้นึกถึงการกระซิบทุกคนเคยกระซิบลองทำเสียงกระซิบคำว่ากระซิบคืออะไรคือการที่เราพูดเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ไม่อยากให้คนข้างๆเขาได้ยิน เช่นเราพูดสวัสดีครับเป็นไงวิ่งั่นดูสิไม่สวยเลยอะ่ะอันนี้สมมติสมมติว่าเรากำลังนินทาคนอื่นนะครับเอาใหม่ไม่เอานินทาดีกว่าเอาแบบแค่สวัสดีครับเป็นไงสบายดีไหมเอ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหรอ่อ่ะอยากจะรู้จังเลยเห็นไหมครับนี่คือเสียงของการกระซิบให้ทุกคนฝึกทุกอย่างในเทคนิคนี้ด้วยการ ลองพูดกระซิบเบาๆแบบนี้หรือไม่ก็หาหนังสือพิมพ์หาหนังสืออะไรมาอ่านอ่านแบบกระซิบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพอเราอ่านไปเรื่อยๆแบบนี้สิ่งที่ตามมาคืออะไรตำแหน่งเสียงมันจะมาข้างหน้าอัตโนมัติเราจะรู้สึกถึงว่าเสียงมันถูกจิบอยู่แค่ข้างหน้านะครับคนไหนที่เสียงห้วนทำยากไหมรับรอง ยากแน่นอนเวลาที่ฝึกยิ่งยากขึ้นไปแต่ก็ไม่ยากถ้าเราตั้งใจแล้วฝึกทุกวันทุกวันจนกว่าร่างกายมันจะจำนะครับหนึ่งให้กระซิบไว้กระซิบแบบนี้กระซิบแบบนี้นึกถึงเวลาที่เราเนินทาคนอื่นแล้วเรากระซิบเบาๆแบบนี้ไว้นะครับเวลาที่โน้ตสูงขึ้นทำไงครับยาตะเบงอันที่สองเวลาที่โน้ตสูงขึ้น ห้ามตะเบงห้ามเค้นห้ามดันให้เสียงยังคงดังและกระซิบไว้เหมือนเดิมนะครับฟังเสียงผมสวัสดีครับเป็นไงสบายดีไหมเวลาที่นอสูงขึ้นสวัสดีครับเป็นไงสบายดีไหมมันสูงขึ้นสวัสดีครับเป็นไงสบายดีไหมสังเกตนะครับเวลาที่นอสูงขึ้นเสียงมันจะบาง แหลมขึ้นพูดง่ายคือมันจะวิ่งเข้าไปหาเสียงหลบนั่นเองเสียงหลบคืออะไรสวัสดีครับนี่คือเสียงกลางนี่คือเสียงหลบสวัสดีครับเป็นไงเรื่องของการทําเสียงหลบเสียงกลางเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปถัดไปนะครับแต่ตอนนี้ขอให้รู้แต่ว่าหนึ่งคือเวลาที่นอตสูงขึ้นห้ามให้เสียงดังขึ้นเป็นอันขาดนะครับสวัสดีครับเป็นไงกระซิบไวเลยสวัสดีครับเป็นไงสบายดีไหม สวัสดีครับเป็นไงสบายดีไหมสวัสดีครับเป็นไงสบายดีไหมเวลาที่ร้องเหมือนกันอย่าร้องแบบขอแท็กแฟนเก่าอยากถามเขาเจ้าเป็นจังได้ห้ามร้องแบบน,นี้ให้ตั้งกติกาเลยว่าจะกระซิบร้องกระซิบร้อง scrambled. เบาๆเวลาเรื่สูงขึ้นก็อย่าให้มันเสียงดังขึ้นสวัสดีครับเป็นไง ลองเปรียบเทียบจากกันอ้อกระซิบเป็นแบบนี้ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามเขาเจ้าเป็นจังใดคนที่เจ้าตามไปสังเกตนะครับขอสวัสดีครับเป็นไงขอแท็กแฟนเก่ายึดไว้ว่าจะต้องให้มันกระซิบแบบนี้อยากถามเขา เป็นจังใดคนที่เจ้าตามไปแบบนี้ไว้ห้ามร้องขอแทกแฟนเก่าอยากถามเขาเจะเป็นจังใดคนไม่เอาโน้สูงขึ้นก็ยังคงจะเป็นจังใดคนที่เจ้าตามไปประโยชน์ที่ได้คือตำแหน่งเสียงจะมาข้างหน้าอัตโนมัติ ร่างกายจะจดจำตำแหน่งเสียงข้างหน้าได้อัตโนมัติจะทำให้สำเนียงเรามีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นลองไปฝึกดูครับใครที่มีปัญหาเรื่องของเวลาที่น้อตสูงขึ้นแล้วขึ้นไม่ไหวลองใช้เทคนิคนี้นะครับกระซิบปปเบาๆและยึดมันไว้นะครับเวลาใครที่ร้องไปแล้วเจ็บคอก็ใช้เทคนิคนี้เวลาใครร้องแล้วเสียง แต่ร่าสำเนียงมันห้วนก็ใช้เทคนิคนี้ฝึกให้เกิดความเข้าใจเมื่อเราเข้าใจแล้วเวลาที่เราร้องเพลงอะไรต่างๆสามารถที่เอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ให้เกิดความเหมาะสมวิธีการปรับใช้ให้เหมาะสมเป็นอย่างไรติดตามในคลิป,ลปถัดๆไปนะครับจะนํามาเสนออย่างต่อนเนื่องมีปัญหาอะไรสามารถส่งปัญหาใต้คลิปผมจะทําคลิปมานําเสนอเพื่อให้ทุกท่านได้ฝึกกันฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ติดตามได้ในคลิปหน้าครับผมจะเป็นอะไรนั้นติดตามไว้ครับผมสวัสดีครับ